สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EarthLynX News Cast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเทรนด์และนวัตกรรมสุดล้ำที่กำลังพลิกโฉมโลกของเราครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ่งขวัญและธนา จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจอนาคตของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และการตกแต่งสำนักงานที่ไม่หยุดนิ่ง และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดว้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ เตรียมพบกับข่าวสารสุดเข้มข้น ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ เกี่ยวกับอาคารและพื้นที่ทำงานไปตลอดกาลค่ะ
มิ่งขวัญครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกในบ้านเราครับ ธนาทราบไหมครับว่าเรื่องความปลอดภัยของอาคารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และปีนี้ประเทศไทยก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยครับ
จริงครับมิ่งขวัญ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สมาคมผู้ตรวจสอบอาคารหรือ บี เอส เอ ได้ผนึกกำลังกับกรมโยธาธิการและผังเมือง จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ บี เอส เอ Building Safety Award สองพันยี่สิบห้า ขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ณ กรมโยธาธิการและผังเมือง ถนนพระราม หก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารในประเทศไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ได้กล่าวถึงภาพรวมการพัฒนาอาคารปลอดภัย ในปีนี้ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีการลงทุนในระบบป้องกันอัคคีภัย โครงสร้าง และระบบอพยพหนีไฟที่ได้มาตรฐาน รวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างระบบเฝ้าระวังอัคคีภัยอัจฉริยะ และการบูรณาการข้อมูลอาคารเข้ากับระบบดิจิทัล ซึ่งเป็นการก้าวสู่มาตรฐานความปลอดภัยรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยขึ้นอย่างมากครับ
ใช่แล้วค่ะ นับเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้อาคารและผู้อยู่อาศัย สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาอาคารอัจฉริยะที่เน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญจริง ๆ ค่ะ
มาต่อกันที่เทรนด์ที่มาแรงและทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือการก่อสร้างแบบยั่งยืนและวัสดุรักโลกครับ ซึ่งงานสถาปนิก หกสิบแปด หรือ Architect Expo สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ก็ได้สะท้อนเทรนด์นี้อย่างชัดเจนเลยครับ
งานสถาปนิก หกสิบแปด ซึ่งเป็นงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ ได้นำเสนอแนวคิด ทบทวนทิศทาง Past Present Perfect โดยรวบรวมผู้ประกอบการกว่า หนึ่งพัน ราย ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ
ภายในงานมีการเปิดตัวนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากมาย เพื่อเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และมุ่งสู่ Net Zero Carbon ครับ ยกตัวอย่างเช่น เอส ซี จี ที่เป็นผู้นำด้านวัสดุก่อสร้าง ก็ได้นำเสนอปูนงานโครงสร้าง เอส ซี จี คาร์บอนต่ำ ที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม ซี โอ ทู
ต่อการผลิตปูน หนึ่ง ตัน โดยใช้ไบโอแมสเป็นเชื้อเพลิงทดแทนถ่านหิน และใช้ลมร้อนจากกระบวนการผลิต เพื่อเป็นพลังงานทดแทนไฟฟ้าได้อย่างชาญฉลาดเลยครับ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอวัสดุก่อสร้างแนวธรรมชาติ ที่ผสานเทคโนโลยี ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วยครับ
มีป้อนเพนแอร์แคร์ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่ปราศจากสารพิษและสารระเหย ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการก่อสร้างไทย สู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
และจะพูดถึงเทคโนโลยีในวงการก่อสร้างยุคไหน ก็คงจะขาด เอ ไอ และ บิม ไปไม่ได้เลยนะครับ เทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านี้กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพลิกโฉมอุตสาหกรรมก่อสร้างของไทย ให้มีประสิทธิภาพและแม่นยำมากขึ้นยิ่งขึ้นครับ
ใช่เลยครับ มิ่งขวัญ บทบาทของ เอ ไอ ใน บิม วี ดี ซี หรือ Virtual Design and Construction เป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยไทยบิมเองก็ได้เผยแพร่บทความเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนบทบาทของผู้เชี่ยวชาญ บิม วี ดี ซี จากผู้ลงมือทำไปสู่ผู้ตัดสินใจ โดยทำงานที่ซ้ำซ้อนให้เสร็จในเวลาอันสั้น ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการออกแบบและบริหารจัดการโปรเจกต์ ลดข้อผิดพลาดและต้นทุนในระยะยาวได้อย่างดีเลยครับ
และที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คาดการณ์ว่า บิม จะได้รับการเชื่อมโยงกับ เอ ไอ และระบบ ไอ โอ ที มากขึ้น เพื่อเก็บข้อมูลแบบ Real Time เช่น การตรวจสอบความปลอดภัยในไซต์งาน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างก้าวกระโดดเลยครับ นอกจากนี้เทคโนโลยีการพิมพ์ สาม มิติก็ยังคงเป็นเทรนด์สำคัญ โดยเฉพาะในการสร้างส่วนประกอบของอาคารทีละชั้น ซึ่งช่วยลดขยะและต้นทุนแรงงานได้อีกด้วยครับ
พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยแล้ว เรามาดูเรื่องคุณภาพชีวิตและการทำงานกันบ้างครับ แนวคิด Smart Office และ Smart City กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทยเราค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ Smart Office ไม่ใช่แค่สำนักงานที่มีเทคโนโลยีล้ำ ๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ทำงานที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี และความสุขของพนักงานด้วยครับ โดย เอ็น ที เอช ได้เผยแพร่บทความเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสำนักงานอัจฉริยะใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาบริหารจัดการระบบต่างๆ ภายในอาคาร เช่น การควบคุมแสงสว่างอัตโนมัติ การจองห้องประชุมผ่านแอปพลิเคชัน และระบบเข้าออกแบบไร้สัมผัส หัวใจสำคัญคือการนำเทคโนโลยีมาทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อปรับปรุงการใช้พื้นที่ ลดการใช้พลังงาน และตอบสนองความต้องการของพนักงานได้อย่างลงตัวครับ
ไม่เพียงแค่ออฟฟิศอัจฉริยะนะครับ รัฐบาลไทยยังเดินหน้าผลักดันประเทศ สู่การเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีการจัดงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างชัดเจน ปัจจุบันประเทศไทยมีเมืองที่ผ่านการรับรองแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะแล้วถึง สามสิบเจ็ด เมือง ครอบคลุม ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และรัฐบาลยังออกมาตรการส่งเสริมการลงทุนในเมืองอัจฉริยะ โดยยกเว้นภาษีนิติบุคคลสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อกระตุ้นการลงทุนด้านดิจิทัลและ เอ ไอ อีกด้วยค่ะ
ทั้ง Smart Office และ Smart City ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพ และความสะดวกสบาย แต่ยังยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมความร่วมมือ และสนับสนุนเป้าหมายด้านความยั่งยืนขององค์กรและประเทศชาติได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ปิดท้ายกันที่เทรนด์ที่น่าจับตาในระดับโลก นั่นก็คือการเติบโตของหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างและบริการค่ะ ธนาเชื่อไหมคะว่าหุ่นยนต์กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงพลวัตของแรงงาน และประสิทธิภาพการทำงานทั่วโลกอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ
เชื่อครับมิ่งขวัญ รายงาน World Robotics สองพันยี่สิบห้า โดยสหพันธ์หุ่นยนต์นานาชาติ หรือ ไอ เอฟ อาร์ ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี ระบุว่าความต้องการหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั่วโลกเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวใน สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ
ตัวเลขน่าทึ่งมากค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการติดตั้งหุ่นยนต์ใหม่กว่า ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน ยูนิตทั่วโลกค่ะ โดยเอเชียครองสัดส่วนสูงสุดถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตมหาศาลค่ะ และการผสมผสานของ เอ ไอ และ Machine Learning กำลังผลักดันขีดความสามารถของหุ่นยนต์ให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้น ทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูล ตัดสินใจแบบเรียลไทม์และคาดการณ์การทำงานได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าเดิมค่ะ
แถมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ก็ยังได้รับความสนใจอย่างมากนะครับ โดยวิสัยทัศน์ที่จะเป็นหุ่นยนต์อเนกประสงค์ ที่สามารถทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน งานในสายการผลิต หรือแม้แต่การแข่งขันฮาฟมาราธอนของหุ่นยนต์ ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลจีนเองก็ตั้งเป้าหมายที่จะผลิตหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์จำนวนมาก ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีหุ่นยนต์ร่วมงานหรือโคบอทที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานในอุตสาหกรรม โดยเพิ่มความยืดหยุ่นและความแม่นยำ ส่วนหุ่นยนต์เคลื่อนที่พร้อมแขนกล ก็ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่และจัดการกับวัตถุในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้กำลังกำหนดทิศทางใหม่ให้กับอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และการออกแบบสำนักงาน สร้างสรรค์อาคารและพื้นที่ทำงานที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและยั่งยืนยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการของโลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ
ใช่แล้วครับมิ่งขวัญ อนาคตที่เราเห็นในวันนี้ น่าตื่นเต้นและสร้างสรรค์มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ EarthLynX News Cast ในวันนี้ครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและนวัตกรรมใหม่ๆ ค่ะ วันนี้ธนา
และมิ่งขวัญ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ